Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday
Happy birthday
day to you.
อ่ะ
อธิษฐาน
เลยครับ แม่ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ อย่าดื้ออย่าซนตั้งใจเรียนนะครับ ครับ
ขอให้พี่ตี้ร่ำร่ำรวยๆใช้ประหยัดประหยัดสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่ำรวยใช้ประหยัด
ไม่ดื้อไม่ซนกับเป็นคนที่ดีของพ่อของแม่
มีอนาคตที่ดีนะลูก รักน้ำหมากลางพ่อ
ครับ อ่ะ เปิดซิงเลย กินอะไรก่อน
อันไหนของน้อง เฟรนช์ฟรายสามชิ้นนะ
มันตกเก็บก่อน
คุณแม่กินอะไรคุณแม่
กินมันบดจ้ะ
มันบด
จ้า แม่ของคุณย่า
บายบายคุณโตบายบายก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายครับ